สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับมาดูอีกคลิปหนึ่งครับวันนี้ ปั่น หลัง แปลงนี้ประมาณ สี่วันนะครับผม อันนี้ก็ ปั่นได้แล้วประมาณสองวันสามวัน นะครับผม ส่วนแปลงนี้ได้หนึ่งอาทิตย์แล้วนะครับเนี่ยแปลงที่งอกนะ ที่ผมไปดูเมื่อกี้นะครับทุกคน แปลงนี้ยังไม่ งอกเลย นะครับ ยังไม่เห็นเลยนะครับ ก็เพิ่งได้ประมาณสองวันสามวันนะครับ <coughs> นี่ก็ฝนตกเมื่อตอนเย็นครับ ที่ผมลงคลิปเรียวนั่นแหละ ครับนี่ครับบรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับผม ประมาณสิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสองนาทีครับ กับบรรยากาศช่วงเย็นๆครับ พระอาทิตย์กำลังตกดินครับผมนุ่นบรรยากาศดีมากครับ ถ่ายไว้หน่อยแล้วกันนะ วันนี้ก็มาอัปเดตทุ่งนากันอีกเหมือนเดิมครับ กับแปลง หกไร่ครับ จะทำนาประมาณห้าไร่นะครับ อีกหนึ่งไร่ก็อยู่สวนครับ อยู่ข้างใน อยู่ด้านหลังผมเนี่ย นะครับวันนี้ก็มาอัปเดต กับบรรยากาศช่วงเย็นครับวันนี้ก็ ปั่นเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆนะครับผม กับบรรยากาศ แปลงนานะครับ อันนี้ก็เริ่มเห็น มาแล้วนิดๆหน่อยๆนะ นะครับ ก็มีงอกอยู่แล้วนิดหน่อย เริ่มเห็นมานะ เห็นมางอกแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นหญ้านะครับ เนี่ยดูดู นี่เป็นต้นข้าวนะ นี่ครับเป็นต้นข้าว เห็นหรือเปล่าไม่รู้นะ ก็เริ่มงอกออกมาแล้วครับนิดๆหน่อยๆโดนฝนอย่างนี้น่าจะงอกเร็วนะทุกคนนุ่น เห็นน้ำไหมตรงน้ำครับ ที่มีน้ำขังอยู่นิดๆหน่อยๆอันนั้นงอกแล้วนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกเรื่อยๆครับ อีกสองสามวันเข้าไปดูอีกรอบหนึ่ง นะครับผม นี่ครับมาแปลงนี้ผมเดินลงไปนะครับ ติดติดติดรองเท้าเต็มเลย นะครับยกเป็นดินเหนียวนะครับผม โอเคคันนี้ก็ปั่นเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ น่าจะปั่นสองรอบนะครับ รอบแรกก็วิ่งตัดไปอย่างนี้เลยนะครับ รอบสองก็วิ่งอ้อมไปอย่างนี้นะ เดี๋ยวมาดูตอนงอกว่าเป็นยังไงกันบ้างครับ เดี๋ยวอัปเดตให้ดูกันแน่นอนครับผม นี่ครับกับบรรยากาศช่วงเย็นนะครับ นี่ก็หว่านคงหว่านข้าวเสร็จแล้วเรียบร้อย นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มละ น่าจะเสร็จทุกคนแล้วนะในหมู่บ้านนะครับ อาจจะไม่เหลือนะครับน่าจะเสร็จหมดแล้ว ครับ ที่เห็นเขียวๆนะครับนี่เขียวๆอยู่ตรงนี้นะ เขาหว่านก่อนประมาณเกือบสองอาทิตย์สามอาทิตย์นะครับ ตอนที่ไถแล้วฝนตกแรงๆนั้นงอกมาแล้วนะ นี่ครับนาข้างๆแปลงนี้นะครับ นี่ครับเห็นไหมงอกสวยงามมากเลย นี่ครับกับบรรยากาศพระอาทิตย์กำลังตกดินนะครับ นี่ก็ขอพูดภาษาไทย ก็ภาษาเขมรไปด้วยนะครับผม ก็เนิ่มเดอร์มือแสรมือพลือบัดมือดอหรือมันดอบัด คลิปปีบุญก็เนิ่มแต่มือแสรนุบัดนุ แสร ฟังขนบัดอันนี้ก็มันมือเฟรข้างข้างนี้ ปลุกกรอยอันนี้บัด ปลุกบานประมาณใบบุญไง บัด ที่ก็มันต้นโตบัด เริ่มระตุยระตุยระไตระไตมาบัด กับกับบรรยากาศละเงียละเงียบัด บรรยากาศสระแสรขแม่ยึง โอ้ยแต่เจ๊คลังนะบัดช่วงละเงียละเงียเจ๊แต่เจ๊สรูล บ้านเครื่องดื่มมังกุยแกแต่เจ๊ตระยมโอ้ย บรรยากาศเจียคลังบัดกับบรรยากาศช่วงละเงียละเงียบัด ตอนนี้ก็พระอาทิตย์ก็ กำลังจะตกดินบัด บรรยากาศเจี๊ยคลังบัด แต่ก็เสรข้างๆนี่ก็ เริ่มโดให้บัดแต่แต่ อันนี้เก็บตัวมุนประมาณ ปีไงบัด ปีไงหรือมาไงฮะ นาข้างๆ ก็อัปเดตบัดอัปเดต <coughs> นา ห้าไร่นะครับผมนี่เธอเสรปรำไรบัด น้องก็น้องซูนนู้นจะก็จะโดนมาไรมาเธออุ้ย ตุดดคิว <laughs> ครับผม โปรมุนนะบัดโปรมุนประมาณปีไง ปีไงใบไง เริ่มโดยบัด អាណាที่เห็นនោះแปลงที่คนเคยบัดនោះที่เมียนเดิมบัดនោះนาที่ถัดไปนะถัดไปหนองดำชื่อบัดเดี๋ยวนำมามือช่วงปรึอันนี้ก็มามือเคปอันนี้บัดชูละงี้ละงี้ไงนี่ก็เก็บบรรยากาศเอาแมวบางปูนบันมือบัดช่วงละงี้ละงี้สระเสรขแม่เยิงบัดก็ท้ายแต่แตรเดเดลให้บัดแมวบางปูนมันมันตัวท้ายตราติที่เดิมเดิมเด็กเดลอัปเดตการถือเสรถือพรือน้องสระเสรยึงถ้าเกิดอย่างหน้าคละโดหรือมันโดหรือโอ้ยช่วงปีละงี้กับเพลงบัดก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องตุยตุยช่องนี้ของเด้อบัดเด้อនិយាយទាំងសៀមនិយាយទាំងខ្មែរណាមីអបងប្អូនกับบรรยากาศช่วงละงี้ละงี้บัดจุงกะอาอะไรสวัสดีครับเต้าเฮ้ย។